ยามเช้ามื้อนี้แม่น้องดาก็มาตลาดคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้วันพฤหัสพี่น้องมีตลาดนัด บรรยากาศพี่น้องเพิ่นขายมักถั่ว พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นขายมักถั่ว ขายของใส่เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย คนขายของใส่เต็มอยู่ เสื้อผ้าก็มีแต่เสื้อผ้าหนาวพี่น้องเพราะมันหนาวอากาศ หนาวบักคัก นี่ บรรยากาศพี่น้องมึงดู ของกินของใส่ แมงดาสิค่อยๆไล่ไปให้เบิ่งจ้ะ เสื้อผ้ากันหนาวก็หลาย นี่ไงข้าวโพด บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง เสื้อผ้ากันหนาวเด็กหน่อย ได้บูบูแล้วลูกลูกเขาเห็นลาบูบู แม่คนพี่น้องเบิ่งเอาเด้อคนตลาด ก็เสียนปลา ไข่หงส์ก็มีพี่น้อง ทางนี้ส่วนมากจะเป็นพวกผลไม้พี่น้อง ส่วนโซนนี้พี่น้องนี่โซนนี้จะเป็นผักพี่น้องผักก็ขายถูกพี่น้องเอ้ยกำละ5 บาท10 บาทพี่น้องเอ้ย ผักสลัดผักหยังพี่น้องเนี่ยก็บ่แพงไหมพี่น้อง5 บาท10 บาท นี่ผัก ว้าย
น่ะน่ะ
ป้ามันแสง ได้จอดรถยางแล้วพี่น้อง มันแซงกะ ผักกาดมันคนขายไปปลูกพี่น้องนี่ คนกำลังเริ่มมาพี่น้องเพราะว่ามาแต่เช้าบ่ได้มันหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศสุดยอดเลยหนาวค่ะ นี่พี่น้องผลไม้โอ้ของเด็กหน่อย โอ้พี่น้อง
เสียงมาโลดเนาะ ก
<laughs>
วบ
ไอ้ปานนี้ก็ยังอยากจ้ะ
เด็กน้อยหมดน่ะนะ
พี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย
ดูกปอด ดูกทับเส้น ยาปัวอักเสบปอด ยาปัววัณโรค ยาปัวโรค
ยังบ่มีมื้อเด้เฮา บรรยากาศพี่น้อง ขายของผักกะผักก็บ่แพงพี่น้อง5 บาทส่วนมาก มีหมากมีพลูมีหยังพี่น้องผัก อุ้ยเนาะ ปลุกจะบ่อยากตื่นได้อ้วนก็ได้พุ่นน่ะพี่น้องไข่มดแดงก็มีหวดก็มี
บางก็ได้เด้
<laughs> บ่ถือว่าถ้าได้งวดนะ ป้าหน่อไม้งามเลยกล้องได้หน่อไม้นี่บ่
10,000เนี่ยกองเดียว
เอาไปนั่ง
พี่นิว ดูทางนู้นพี่
อันนี้ลงไปเอานิว ลงไปเอา ลงไปเอานะ ป้าเบี่ยงพริกพี่น้องนะ เบี่ยงพริกกับเบี่ยงงามเบี่ยดีเนาะ ใส่ตะกร้ารถเฮา
ง่ายข้างกับเบย
ไหน กินแล้วพี่ดา <laughs> บรรยากาศพี่น้อง สาวคนกันคนกำลังเริ่มมาพี่น้องอากาศมันเย็นโพด มันเลยบ่ค่อยมีคนมา เลี้ยงไก่ ส่วนนี้เพิ่นจะขายของหลายพี่น้องส่วน ค่ะ โซนนี้พี่น้อง รถไหลรถไหล รถไหลรถไหลรถไหล ให้เด็กหน่อยมันหนาวพี่น้องเอ้ยกอดกันตะป้องตะป้องมา
พอจะเอาไปขายเรา
บรรยากาศจะคล้ายประมาณนี้เด้อพี่น้อง ข้าวโพดกำลังเริ่มมาพี่น้องข้าวโพดกันนะ
แม่เหรอ
จ๋า นี่มัน ว้าหอยก็หอยงามหอยดีเนาะ ว้าหมกพริก โซนนี้เพิ่นจะขายแต่หอยพี่น้องทางนี้ซื้อหอยหลาย มันยังบ่
หอยเด้อหอยเด้อ ไปเลยนะนาง
พี่น้องหอยก็หอยลีเนาะหอยก็ได้อันนี้มากระบกพี่น้องปลาแห้ง
ใจขอบใจนะ
เต็มแล้ว
เออใส่ลูก
ได้มันต้นอีดอก
พี่น้องมันแซงพี่น้องนะ คนหลายหลายพี่น้องกันมื้อนี้
โอ้ยขัดน้อยอันนั้นนะไปเอาคันง่ายๆเห็นป่ะปะ สิพาไปซื้อนี่ ไป เอาขับบ่เป็นอะไรที่ให้พ่อใหญ่สอนให้เนี่ย
ลูกคอยก็เริ่มไอแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาวบ่ธรรมดาพี่น้องหนาวจนโอ้ย สั่นๆหมดแล้วเนี่ย ของค่าย
กูเขาอีเลย
เอ้ยมะเขือพี่น้อง มะเขือกระทุงละ10,000
มึงเล่นนี่ชิ
10 บาท20 บาทพี่น้องเอ้ยตกเงินไทยก็ได้
4-5 หน่วย6 หน่วย
บ่ได้แพงอิหยังหลายดอกพี่น้องอยู่นี่ของกินถูกเด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดานะ เนี่ยครับสิแพงแหน่ก็พวกหมากไม้อย่างเงี้ยก็สิแพงแหน่จักหน่อย บางแนวอยากไปเบิ่งอัน น้อง เจอแนวหมักพี่น้องเอ้ยแม่น้องดาเจอแนวหมัก กอกละ5 บาท <laughs> พี่น้อง กองละ5 บาท
ใจ
เอาซื้อเด็กน้อย
โคตรเยอะ
เออเยอะ เฮ้ยผมเมื่อไงเด้มารักษาเจ้าของเด้นี่ เอาซองปิ่งลูก
ไม่อยากเอา
ป้าต้องใหม่ไหมมันสบาย ได้คูบี้คูบี้.